หลาย เฮาก็เลยออกมาเฮ็ดไว้
คนลาบครับ สิเตรียมตัวกินข้าว เอาจานมา นี่จื้น มาตักข้าวเจ้า
เอามาไม่เดียวละ
นี่ครับ ลาบหมู
ยกมาเป็น
กับข้าวเจ้า อันเชฟเป้าครับ เพิ่นนั่นเฮ็ด บุ้ย อาหารการกินของเพิ่น พูนเป็นพูนบัด เอ้ย กินบ่อ้วนอยู่เด้อ แต่ละมื้อเด้อ
มะเขือเฮามันก็ยังยั่งอยู่แม่นบ่ มะเขือแม่น เดี๋ยวกินบ่
เหี่ยวบ้านกล้วยเป็ดเขาก็เอาถิ่มตัว
โอ้ย ว่ากินได้อยู่ว่า
เหี่ยวมันก็กิน
น่ะ แต่ข้าวเหนียวยายนางเรายังกินข้าวเหนียวตัวเขา เราบ่กินน้ำหมูเด้
ว่าเพิ่นคือปัดโยนถิ่มโยนถิ่ม คืนมะเขือคือมีแต่คนโยนถิ่ม คือมีคนปัด
ไป บักเขือไผเอาถิ่ม บักเขือบักหลายหนึ่งไผเอาถิ่ม
สามหน่วยเอาถิ่ม
ว่าบักหลายหนึ่ง มึง
สาม
บ่เอาถิ่มตอนไหนวะ
มื้อเช้านี่แหละ
บ่ โอ้ ข้าวเจ้าครับ
เทถ้วย
นี่ข้าวเหนียว
เอาถ้วยมา ตักข้าวอยู่จาน ไหนยายนางกินข้าวเหนียวบ่ โอ้
กินได้อยู่ได้
กินได้
เราว่าบ่พอหา
สามมื้อกินได้อยู่ คู่ค่ากัน
เราว่าบ่พอหามื้อกูเสียถิ่มบ่ เราว่าบ่พอหามื้อกูเสียถิ่มบ่
กินเบิ่งไงดีล่ะ
โอ้ บ่กินนำเจ้าแล้ว เจ้ากินผู้เดียวเจ้าตี
ข้อยเห็นแต่เอาไปตากแดด เอาไปทอดขาย
เอาซ้อนไหม
มันบ่ได้บูดเด้อครับว่า
บ่ได้บูดก็แล้วแต่เราที่เก็บห้องก็นอนขดอีกคืออยู่อันวัดอัน
มันก็ดีตัว มันก็สิได้ขายผู้เดียว
มันก็ได้เปรียบบัด
เออ
ก็ดีตัวแหละเนาะ
ผัวเราก็สิพาไปหา
มันบ่คือนอนอยู่วัดศรีธาเด้อ พอสิมีหม่องนอน
ผัวเราสิพาไปหาหมอ
เราบ่มีผัว โสด
เจ้าแปลกอยู่นี่
แซ่บบ่ นี่เอาข้าวเจ้านี่
ตอนแม่นะ
ไป
บ่ ผมจะมาสั่ง
เอาปลามาใส่เนี่ย ปลาจ้าง
นี่บ่
บ้าบ่
แม่นนี่ดอก
คุณเหมือนเกินมื้อเช้า
ขาดหลายอย่างอยู่เด้
ขาดหยังแน่
ขาดหลายอย่างบ่มึงวะ
ขาดชูรส ชูรสกับน้ำปลากับบักนาว
บักนาวบ่มี
บ่มี บักนาวบ่มีบ่ผิด
นี่น้ำปลา
แต่มันขาดหลายอย่างคิดว่า
ชูรสก็จักใส่หรือบ่
ก็บ่ได้ปรุงเลยล่ะ
แม่นเด้อ
บ่นี่
ชูรสใส่แล้ว
ถุงขยะมีบ่ เอามาแม่น เอานี่ เอามานี่ ก็สิเห็น ก็สิเห็น
ขาดเค็ม
ปรุงใหม่ ปรุงใหม่ครับ ปรุงใหม่
ขาดเค็ม หมดน้ำปลา
ปลาเจ้านี่ นี่หม้อต้มนี่ก็บ่มี
หม้อหนึ่งเลยบาดเนี่ยเนาะ
คนนี่มาเข้ากันนี่
นี่แค่นั้นตัว
คนนะครับ เข้าแล้ว
เกลือใส่เหรอ เกลือใส่แล้ว
หรือว่าใส่น้ำปลาบ่แห้งยังสิไปใส่เกลือ
ปลาหน่อยหนึ่ง
เอาชิมเบิ่ง มึง
เอาเกลือใส่นี่เจ้า
ไข่แนวเก่าอยู่ ไข่แน่ไข่แน่มันเป็นยังไง
เหมือนเลยบ่
ที่มึง
เหมือน
เบิดเบิดตัว เอาแซ่บบัด
เอาหยังอีก
บ่มีดอก เอาคนนี้ก่อน เอา
น้ำปลาเมิดเด้อครับชูรส มื้ออื่น
รสดี
รสดี
ชูรสมีอยู่ นั่นละซื้อมาอยู่มื้อ
ซื้อน้ำปลาครับ
ซองหนึ่งอะบ่ทันได้ใส่บ่แม่น
ปลาของกูก็มี
ยังมี
น้ำปลา
นี่คือบ่มา
นี่ก็ตัวนี้บ่แม่นเหรอ
บ่ ของเฮา
โอ้ ตัวนั้นยังมีอยู่กะซั่น ยังได้ใส่อยู่ ไปไหน ใครเก่าปะ ใครเก่าเนาะ
เวลาข้าจะกินเหล้าแล้วก็บ่ปรุง ลงดิล่ะ บัก 40 บ่ยาเอาดิล่ะ